สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเมาก็จะมาเมาส์มอยถึงเรื่องอาการหลังการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะคะ หรือว่าอาการหลังการทำ colonoscopy นั่นเองนะคะ ซึ่งหลังการส่องกล้องทางเดินอาหารหรือว่าส่องกล้องลำไส้เนี่ยนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลก็จะให้คนไข้เนี่ยสังเกตอาการที่โรงพยาบาลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะดูว่ามีอาการผิดปกติอะไรไหมนะคะ หากมีอาการปกติดีก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้นั่นเองนะคะ ซึ่งในช่วงกลับบ้านเราไม่อนุญาตให้คนไข้ขับรถเองโดยเด็ดขาดนะคะ เนื่องจากว่าคนไข้อาจจะได้รับยาระงับความรู้สึกนั่นเอง ซึ่งยาระงับความรู้สึกเนี่ยก็จะยกตัวอย่างเช่นยาแก้ปวดหรือยานอนหลับเป็นต้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้คนไข้นั้นมีอาการง่วงซึม อาจจะทำให้การตัดสินใจต่างๆเนี่ยลดลงนั่นเองนะคะดังนั้นก็จะไม่ให้ขับรถนะคะ ดังนั้นก็จะให้แนะนำว่าให้มีผู้ช่วยมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะขับรถให้พากลับบ้านนั่นเองนะคะ ทีนี้อาการหลังการส่องกล้องที่พบได้ ขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่งคืออาการที่พบได้แต่ว่าไม่อันตรายนะคะ อาการที่หนึ่งก็คืออาจจะมีอาการปวดอืดแน่นท้องนะคะ ปวดหน่วงท้องน้อยนะคะ หรือปวดรอบๆทวารหนักนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะหายไปได้เองถ้าสมมุติว่ามีอาการผายลมหรือว่าอาการเรอนะคะ อาการอืดแน่นท้องพวกนี้ก็จะหายไปเองนะคะ ส่วนอาการอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็เกิดจากการที่เราตัดชิ้นเนื้อนะ อาจจะมีเลือดออกหรือว่าถ่ายมีอุจจาระปนเลือดนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เกิดได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังส่องกล้องนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะหายไปเองภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ ก็เป็นกลุ่มอาการที่เราเรียกว่าจะต้องเข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คอาการผิดปกตินะคะ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือมีถ่ายอุจจาระเป็นเลือดสดในปริมาณมากนะคะ คือไม่ใช่นิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่ปนออกมากับอุจจาระนะคะ อันที่สองก็คือมีอาการปวดท้องรุนแรงนะคะ ปวดท้องรุนแรงมากขยับตัวไม่ได้เลย ขยับตัวแล้วปวดนะคะ แล้วก็มีอาการท้องแข็งร่วมด้วยนะคะ อันที่สามก็คือมีอาการวิงเวียนหน้ามืดเป็นลมนะคะ อาการวิงเวียนหน้ามืดเป็นลมนะคะ อันที่สี่ก็คือมีอาการจุกแน่นหน้าอก จุกแน่นลำคอนะคะ หรือว่าแน่นหน้าอกมากหายใจไม่อิ่มนะคะ อันนี้ก็ต้องมาโรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้คุณหมอนั้นตรวจเช็คอาการนั่นเองนะคะ อ่า ง่ายๆนะคะ อาการที่ไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็คืออาการที่อืดแน่นท้อง ปวดหน่วงท้องน้อย ปวดหน่วงทวารหนักนะคะ อันนี้เกิดจากการที่เราเอาลมเข้าไปในลำไส้นั่นเอง เมื่อถ่าย เมื่อผายลม หรือว่าเมื่อเรอ อาการพวกนี้ก็จะหายเองนะคะ ส่วนอาการถ่ายเป็นเลือด ถ้ามีเลือดปริมาณนิดหน่อยไม่เป็นไรสังเกตอาการได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันอาการจะหายไปเองนะคะ แต่ถ้าหากถ่ายเป็นเลือดปริมาณมากให้กลับมาโรงพยาบาลทันทีนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีอาการจุกแน่นหน้าอก หมดสติ เป็นลม วิงเวียนจนเป็นลมนะคะ หรือว่าปวดท้องมาก ท้องแข็ง ปวดท้องจนขยับตัวไม่ได้ อันนี้ก็ต้องกลับมาโรงพยาบาลเช่นกันนะคะ กินอาหารนะคะ หลังส่องกล้อง เมื่อไหร่จะรับประทานอาหารได้นะคะ หลังส่องกล้องประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เมื่อตื่นดีแล้ว ให้เริ่มจิบน้ำได้นะคะ เริ่มจิบน้ำได้ ทีนี้ถ้าท่านใดที่ได้รับการส่องกล้อง แต่ไม่ได้รับการตัดชิ้นเนื้อ ประมาณ สอง ชั่วโมงให้รับประทานอาหารอ่อนๆได้นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ได้รับการตัดชิ้นเนื้อเพื่อส่งตรวจ หรือว่าเพื่อการรักษาอย่างเช่นตัดติ่งเนื้อในลำไส้นะคะ อันนี้ให้สังเกตอาการประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้า สี่ ชั่วโมงแล้วไม่มีอาการปวดท้องรุนแรง ไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเป็นเลือดรุนแรงนะคะ ให้สามารถรับประทานอาหารได้นะคะ แต่แนะนำนะคะว่าให้เป็นอาหารอ่อนๆก่อนนะคะ เพื่อลดอาการอืดท้องนั่นเองนะคะ ส่วนยานะคะ ยาโรคประจำตัวรับประทานได้เมื่อไหร่นะคะ แนะนำว่าให้รับประทานยาโรคประจำตัวได้เลย หลังจากที่ส่องกล้องเสร็จประมาณ สี่ สี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากส่องกล้องเสร็จประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ สามารถรับประทานยาของโรคประจำตัวของท่านได้เลยตามปกตินะคะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้หมอเมาขอลาไปก่อนนะคะ สังเกตอาการตัวเองหลังส่องกล้องด้วยนะคะ